ดอกขจรข้างรั้วค่ะ ผักขิก หรืออีกในหนึ่งกะ มันผู้เฒ่าน้ำบานเพิ่นก็สิเอิ้นผักขิกค่ะ นี่ผักขิก ดอกขจร ผักพืชว่าช่วงนี้ก็คือหน้าฝนก็คือก็กำลังเยอะนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ไปผัดน้ำมันหอยหรือว่าเราจะเอาไปยำก็ได้ มันมีเมนูยำเหมือนกัน กล่องหนึ่งเราโฟกัสเลยผันอยู่ไกลไหมพี่น้อง <laughs> นี่ถึงยืนอยู่ อีกรั้วหนึ่งนะคะ วันนี้มาบ้านผู้การอีกแล้ว เรามาซ้อมรำกันอีกแล้ว ตื้อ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 ตื
เห็นอ้ยู่เหรอ
อ
ตับผู้ใหญ่ตีก็มันสามผางป่ามันสองวัน เอาตำหัวคกน้อยหรือคกใหญ่
เอาโคกนั้นก็ได้ค่ะ
เนาะคกใหญ่มันมันมีโพด
ตื้อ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  หลายอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องต้องไล่ดู เพราะผู้การบอกว่าเพิ่ง เพิ่งเพิ่งเล็มเข้าไปอีก เหมือนประมาณว่าเล็มออก มัน มันถ้ามันเลื้อยมาเยอะมันก็รกนะคะ
โอ้ยมะกอกของพี่ลูกใหญ่กว่า มะกอกเนี่ยมันน้อยโพด
กอกหนูลูกน้อย แต่หนูนึกว่าไม่มีไงหนูก็เลยถือติดมาด้วย
แช่ช่องฟิตไว้
อืม
แล้วมันละลายก็กินได้เลย
หากินข้างรั้วแล้วพี่น้อง
น้ำตาลเอาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ เพราะเราไม่ได้ ตำไทย เดี๋ยวค่อยดูครูทัศน์ว่าแกจะตำแบบไหนของแกเดี๋ยว ต้องถามแกก่อน
ตำเมโฮกินเย็นอยู่เลยเพราะว่าถอยเขาตำเขาไม่ตำ
เอ้าก็แกกินเจหนูต้องถามแกก่อนนะ
ไป
ครูทัศน์ไง
ไปกินเจมีแต่หน่อย
ครูทัศน์ก็กินนะไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าเขาจะกินทุกวันพระไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้รู้สึกว่าจะกินตลอดเหมือนเขาจะไปรับธรรมะเลย
วันพระกับวันพุธเปิ้ล วันพระกับวันเกิดเปิ้ลท่านว่านะ
อ๋อ
นี่เราก็ไม่รู้หรอกว่า